สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกคนนะครับ ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Gu Bonsai Workshop นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Gu Bonsai Workshop นะครับ ก็ผมจะมาทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้กับต้นโมกน้ำต้นนี้นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ได้ทำการ คัดกิ่งเข้าลวดไปแล้วนะครับ ก็จะขอต่อเนื่องเลยนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนกระถางนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ทำการปอกเปลือกตรงนี้เอาไว้เพื่อที่จะตอนนะครับ มาคราวนี้ก็ตอนเรียบร้อยนะครับ โอเคฮะ ทีนี้จะทำการเปลี่ยนดินนะครับ ก่อนอื่นก็จะต้อง ถอด ต้นไม้ออกจากกระถางก่อนนะครับ ซึ่ง ต้นนี้เนี่ยผมได้ทำการ ล็อกลวดเอาไว้นะครับ จะเห็นว่ามีลวดเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รากที่เดินออกมาทะลุกระถางแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องตัดลวดเส้นนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงต้นไม้ขึ้นมานะครับ โอเค โอเคฮะ ก็ถอด ออกมาจากกระถางแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า รากนี่ก็คือแน่นเต็มเปี้ยนะครับ เนี่ยฮะ ก็ถอดมาแล้วนะครับ ก็จะทำการเขี่ย เขี่ยเส้นรากก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้รากเขาจับกันเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการเขี่ยนะครับ โดยที่ผมจะใช้ตัว ตัวฟอสเซตตัวนี้นะครับ ทำการเขี่ยเขี่ยดินออกแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เขี่ยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ โอเคครับ นี่ก็เขี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่ายังรู้สึกว่าจะเขี่ยไปอีกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังออกมายังเขี่ยดินออกได้แค่นิดเดียวเอง เพราะว่ารากแน่นมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ต้นตรงนี้ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นกิ่งนะครับ มันเป็นกิ่ง แต่ว่า ผมทดลองนะครับ จะดึงมันลงมาให้มันเป็นเส้นรากนะครับ เพราะว่าเหมือนตรงนี้มัน เส้นรากมันมันไม่มันไม่มีก็เลยลองดึงกิ่งตรงนี้ แล้วก็เอามากลบดินเอาไว้นะครับ ปรากฏว่า มันออกรากนะครับ มันมีเส้นรากเล็กๆตรงนี้แทงลงไปในดินนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเค ต้นนี้ก็จะได้เพิ่มมาอีกต้นหนึ่ง โดยการโน้มกิ่ง นะครับ ตรงนี้ลงมานะครับ แล้วผมก็จะได้เส้นรากเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อใครที่อยากจะลองทำดูนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเขี่ยดินต่อนะครับ โอเคครับ ก็เขี่ยรากเรียบร้อยนะครับ ตัดออก ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่า อ่า มันมีดินเดิมติดอยู่ด้วยนะครับ ดิน อ่า ก็สภาพไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนดินใหม่ให้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไอ้กิ่งนี้นะครับ ที่ตัดออกไปก็คือต้นนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยฮะ พอเราโน้มกิ่งมาปุ๊บ มันก็จะมีรากออกมาให้เราแบบนี้นะครับ ผมก็จะได้ไม้จิ๋วอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ก็ใช้เวลาในการสร้างพอสมควรนะครับ ก็ โน้มทิ้งไว้เรื่อยๆเลยนะครับ ประมาณปีสองปีนะฮะ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการเลือกกระถางนะครับ เอ่อ จะมีกระถางสองใบที่ผมเล็งๆเอาไว้ก็คือใบเดิมนะครับ ใบ ใบนี้ที่ ที่คว่ำอยู่นี่นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็คือใบนี้นะครับ ใบนี้จะเป็นทรงกลมนะครับ ส่วนใบอีกใบหนึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวจะมาลองวางดูว่าอันไหนที่มันแมทช์กว่ากันนะครับ โอเคครับ ก็ตัดสินใจแล้วนะครับ เลือกเป็นกระถางทรงกลมใบนี้นะครับ เปลี่ยน ลองเปลี่ยนทรงกระถางดูนะครับ ก็สวยดีนะฮะ โอเค ทีนี้ก็ เอิ่ม เดี๋ยวจะเตรียมกระถางนะครับ จริงๆก็เตรียมเอาไว้แล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ดินเข้าไปนะฮะ แล้วก็วางต้นไม้นะครับ แล้วก็ล็อกต้นไม้กับกระถางนะครับ โอเคฮะ ก็เอาดินรองก้นกระถางไว้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โรยปุ๋ยนิดนึงนะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็วางต้นไม้ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการใช้ลวดนะครับ ล็อกต้นไม้ให้ติดกับกระถางนะครับ โดยจะพยายามจะล็อกที่ เอ่อ ขอบขอบของโคนนะครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้มันมา อ่า เสียดสีกับตรงบริเวณโคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้อาจจะ ใช้ดินฝังกลบเอาไว้ไม่ให้มองเห็นเส้นลวดนะครับ วิธีวางต้นไม้นะครับ ก็ อ่า เราจะเห็นว่ามันมีขาของกระถางอยู่นะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ขาของกระถางเราเลือกหน้าที่เราชอบเลยนะครับ ด้านหน้าก็คือให้เราเล็งตรงขานี้เอาไว้นะครับ ว่าให้มันเป็นด้านหน้า ของต้นไม้ของเรานะครับ อย่างต้นนี้ก็คือ อันนี้คือผมตั้งไว้เป็นด้านหน้าว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะวางประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลบดินเข้าไปนะครับ สำหรับดินที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นสูตรดินที่ผมผสมเองนะครับ เดี๋ยวยังไง เอ่อ ผมเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การผสมดินเอาไว้แล้วนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็ในอนาคตอาจจะผสมขายด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูในเพจกบกระถางจิ๋วก็ได้ หรือเพจ Gu Bonsai ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ดินเข้าไปนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนกระถางต้นโมกน้ำต้นนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปรดน้ำนะครับ แล้วก็วางใน ที่ร่มรำไรก่อนสักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วค่อยเอาออกแดดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่อง Gu Bonsai นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ